ค่ะที่มีคนถามนุชนะคะบอกว่าดูคุณนุชแล้วมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะเพิ่งไปสมัครยิมฟิตเนสแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเทรนเนอร์ คำถามนะคะคือแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มก้นและลดหน้าท้องจะต้องทำยังไงบ้างนะคะก่อนเราจะลดหุ่น เราเหมือนกันเวลาเราจะลดหุ่นเราเล่นเวทเพื่อที่จะกระชับกล้ามเนื้อนะคะเราไม่สามารถไปบอกร่างกายได้เลยว่าเธอต้องลดตรงหน้าท้องก่อนนะ แล้วค่อยไปลดตรงก้นทำให้เราอะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นอย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ลดน้ำหนักหนูจะบอกไว้ก่อนเลยอย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งอย่าไปโฟกัสตัวเลขบนตาชั่งเพราะว่าตัวเลขบนตาชั่งไม่ได้บอกเราว่าเราหุ่นดีนะคะรักตัวเองเป็นเราจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการอะไรก็ตามใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะไรที่ toxic นะคะคนที่รักตัวเองเขาจะไม่เอาเขามาเลยถ้าเราที่รักตัวเองไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัว ถ้าเรารักตัวเองเป็นวันไหนแล้วเราจะเข้าใจว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองอย่างดีอะทุกคนแล้วทีเนี้ยเราเวลามีคนเข้ามาจีบเราเนี่ยแล้วเขาแบบ จะเอามาให้เราแค่ 10% 20% เนี่ยคนที่รักตัวเองจะไม่เอานะคะเขาต้องตัวเองเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเขาคู่ควรกับอะไร เขามีคุณค่าคู่ควรกับคนแบบไหนคนแบบไหนที่จะสมควรคู่ควรที่จะเขามาอยู่ใกล้เขามาใช้ชีวิตร่วมกับเขามาเป็นแฟนมาเป็นสามีเขาฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะมา ทำคลิปสั้นๆนะคะตอบคำถามของคนดู นะคะที่มีคนถามนุชนะคะบอกว่าดูคุณนุชแล้วมีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะเพิ่งไปสมัครยิมฟิตเนสแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเทรนเนอร์ คำถามนะคะคือแล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มก้นและลดหน้าท้องจะต้องทำยังไงบ้างนะคะก่อนอื่นนะคะนุชจะมาอธิบายก่อนนะคะเพราะว่านุชเจอคำถามอย่างนี้มาเยอะมาก เยอะมากนะคะเป็นคำถามที่ อย่างว่าแหละคนที่ยังไม่ได้เข้าสายฟิตเนสจริงจังนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะลดหน้าท้องแต่อยากจะเพิ่มก้นคืออยากได้หุ่น แบบสวยๆเลย ในครั้งเดียวนะคะแต่คำตอบนะคะคือทำไม่ได้ นะคะ ไม่สามารถทำได้ที่จะลดหน้าท้องแล้วจะเพิ่มก้น ในเวลาเดียวกันคิดตามนะคะคิดตามนุชนะ ร่างกายของคนเรานะคะร่างกายของมนุษย์นะคะ เรายกเวทอย่างเงี้ยเรายกเวท เพื่อที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ และทีเนี้ย เราอยากให้ตรงช่วงหน้าท้องเนี่ยมันลด แล้วอยากให้ก้นมันใหญ่ขึ้นคิดตามนะคะ มันจะเป็นไปได้เหรอในครั้งเดียวกันในเวลาเดียวกัน ร่างกายเรามันจะไป ลดตรงหน้าท้องแล้วจะเอาส่วนเพิ่มไปเพิ่มก้น ยังไงได้นะคะ อันนี้นุชขอเกริ่นไว้ก่อน มันไม่สามารถทำได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่ง เทรนเนอร์ฝรั่งนะคะ ส่วนมาก ก็ จะไม่มีใครนะคะ สามารถที่จะแนะนำให้ทำได้ ในเวลาเดียวกัน นะคะ แต่ว่าคำแนะนำนะคะของนุชแล้วก็เทรนเนอร์ส่วนใหญ่ เทรนเนอร์ฝรั่งส่วนใหญ่นะคะ ก็คือนะคะทุกคนจ๋าต้องเข้าใจร่างกายของมนุษย์ร่างกายของคนเราก่อนนะว่า ร่างกายของเราอะเวลาเรากินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยกินกินกินกันมาเป็น10ปีเป็น20ปี เราไม่สามารถบอกร่างกายของเราได้นะว่าอาหารที่กินไปไขมันที่กินไปอะให้ไปลงที่ก้นนะอย่าไปลงที่พุง ใช่ไหมคะเราไม่สามารถสั่งการร่างกายได้ มันอยู่ที่ว่ามันจะไปลงส่วนไหนก่อน นะคะแล้วทีเนี้ย เวลาที่เราจะลดหุ่น นะคะเวลาที่เราจะลดหุ่น เราเหมือนกันเวลาเราจะลดหุ่นเราเล่นเวทเพื่อที่จะกระชับกล้ามเนื้อนะคะเราไม่สามารถไปบอกร่างกายได้เลยว่าเธอต้องลดตรงหน้าท้องก่อนนะ แล้วค่อยไปลดตรงก้นเข้าใจไหมคะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการเล่นเวทนะคะคือการฟื้นฟูกล้ามเนื้อและเป็นการเผาผลาญไขมันไปในตัว คือยิงนกนัดเดียวได้2ตัว สำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักก็สามารถมายกเวทได้เพื่อที่จะทำให้พอเรามีกล้ามเนื้อเยอะขึ้นนะคะ มันจะเหมือน พอคนคนหนึ่งนะคะมีกล้ามเนื้อเยอะแล้วร่างกายอะค่ะมันจะมีการเผาผลาญที่ดีขึ้น มากกว่าคนที่ไม่มีกล้ามเนื้อนะคะคนเราพออายุ 30-35 ขึ้นไปนะคะทุกคนเราจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไม่เหมือนตอนเรายังเด็กแล้วก็ตอนเรายังหนุ่มยังสาวเห็นไหมขาแขนจะแน่นขาแขนจะกระชับในช่วงที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแต่พอเราอายุ 35 ขึ้นไปแล้วนะคะเราจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อนะคะทีนี้มันก็จะเริ่ม ไม่กระชับผิวก็จะไม่ค่อยกระชับมันจะเริ่มย้วยเริ่มหย่อนโดยเฉพาะผู้หญิงถ้ามีลูกมาแล้วผิวก็เริ่มย้วยไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าท้องผิวต้นแขนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่นี่ การที่เวทเทรนนิ่งอ่ะเป็นการที่สามารถลดไขมันได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ ทีนี้กลับไปที่คำถามนะคะ นุชจะบอกว่าสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่อ้วนมาก่อนนะคะ มากๆ จะอ้วนมาก่อนมากๆ หรืออ้วนแค่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราอยาก ลดไขมันนะคะ เป็นความคิดที่ถูกต้องนะคะที่มาเล่นเวท เพราะว่าถ้าเราเล่นเวทนะคะ มันจะสามารถทำให้เราอะสร้างกล้ามเนื้อขึ้น อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ลดน้ำหนัก นุชจะบอกไว้ก่อนเลย อย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่ง อย่าไปโฟกัสตัวเลขบนตาชั่ง เพราะว่าตัวเลขบนตาชั่งไม่ได้บอกเราว่าเราหุ่นดีนะคะ ทุกคนจ๋าบางคนอะ ตัวเลขบนตาชั่ง 80 กิโล 85 กิโล แต่เขาสายเวทคือหุ่นเขาดีมาก เพราะกล้ามเนื้อเขาเยอะ มันนักกล้ามเนื้อ กับบางคนที่หันไปน้ำหนัก 80 เท่ากัน แต่ไม่มีกล้ามเนื้อ แต่มีมวลไขมันเยอะกว่า หุ่นคนนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าคนที่เล่นเวทนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูแค่ตัวเลขบนตาชั่งมันเทียบกันไม่ได้ ดูที่หุ่นนะคะ ดูที่ร่างกายของเรา สมมุติเราเป็นคนอ้วนมาก่อน แล้วเราอยากจะ ลดน้ำหนักนะคะ นุชบอกเลยคำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับนุชจะบอกให้ก็คือ อย่าไปหักโหม cardio นะคะ หักโหม cardio คืออะไร cardio ก็คือการวิ่ง การซิทอัพ การแบบเน้นแต่หน้าท้อง คิดว่าหน้าท้องมันจะลด นุชจะบอกว่า ต่อให้คุณซิทอัพแค่ไหนอ่ะ มันไม่ได้จะลด มันไม่ได้จะลด มันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์คนเรามันจะลดไขมันส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ เวลาเราซิทอัพ เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกัน move เราขยับร่างกายอะทุกคน ถ้าเรา burn มัน burn ทั้งตัว มันไม่ได้ไป burn ส่วนหน้าท้องก่อน ทุกคนนึกสภาพออกไหมสมมติถ้าเราอ้วน แล้วเราอ้วนต้นแขน แล้วเราอ้วนหน้าท้อง แล้วเราอ้วนต้นขา เราจะมาแต่เล่นแต่ท่าซิทอัพ ซิทอัพอย่างเงี้ย นึกภาพตามนะ เล่นแต่ท่าซิทอัพ ซิทอัพ โอ้ยอยากให้หน้าท้อง อยากให้หน้าท้องแบน แล้วหน้าท้องมันจะแบนไป แล้วแขนมันก็จะใหญ่ย้วย ขาก็จะย้วยอ้วนเหมือนเดิมอย่างนี้เหรอคะ มันไม่ใช่ เห็นไหมคะ นึกภาพตาม เห็นไหม ไม่ใช่ ร่างกายเราไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันจะลด มันจะลดทั้งตัว แล้วมันจะค่อยๆลด มันจะไม่ไปลดเป็นส่วน คนเราไม่สามารถไปลดเป็นส่วนในร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการเล่นเวททั้งตัวนะคะ ถ้าเราอ้วนเราต้องเวททั้งตัว เล่นเวททั้งตัวตั้งแต่แขนหัวไหล่ นะคะ หน้าท้อง ก้น ต้นขา แล้วอย่านะคะ อย่าคิดว่าหน้าท้องจะราบแบนราบเรียบแล้วเราจะมีก้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็คือถ้าเราเวทไปเรื่อยๆ เวทไปเรื่อยๆทั้งตัวค่ะ ที่นี่มวลกล้ามเนื้อของตัวเราอ่ะ มันจะเยอะขึ้น แล้วทีนี้การเผาผลาญของเราอ่ะ มันจะดีขึ้นนะคะ ไขมันมันก็จะลดลงนะคะ พอไขมันลดลงเริ่มจะเห็นหุ่นที่กระชับ แล้วท่าที่เราเล่นไปทุกท่าทั้งร่างกายเนี่ย มันจะสร้างกล้ามเนื้อตรงนั้นมา แล้วกล้ามเนื้อตรงนั้นมันจะกระชับขึ้น อย่างถ้าเราเล่นท่าก้น ก้นจะกระชับขึ้น เข้าใจไหมคะ มันก็จะยกก้นขึ้น ที่เขาบอกก้นเด้งก้นงอนที่เขาเล่นท่าก้นถ้าเล่นท่าแขนแขนก็จะกระชับขึ้นแต่เราต้องเล่นทั้งตัวเราจะมาเล่นแต่แขนอย่างเดียวแล้วให้ทั้งตัวมันลดมันก็เป็นไปไม่ได้เราจะมา cardio อย่างเดียวนะคะถ้าเราอยากลดน้ำหนัก แล้วเรา cardio อย่างเดียวได้ไหมถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ถามว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราถ้าเราอยากให้ผิวพรรณเรากระชับด้วยอยากให้หุ่นเรามันชัดด้วยเรา cardio อย่างเดียวไม่สามารถทำให้หุ่นชัดได้ไม่สามารถทำให้หุ่นเรามันชัดให้มันฟิตได้นะคะทุกคน cardio อย่างเดียวก็คือมันก็จะลด มันก็จะดูหุ่น น้ำหนักมันลดนะทุกคนแต่ว่ามันจะดูแบบว่าโอ้โหเป็นทรวดทรงเป็นแบบว่า เหมือนคนยก weight ไหมมันก็ไม่เหมือนนะคะเพราะฉะนั้นการ weight ดีที่สุดนะคะ แล้วถามว่าเวทท่าอะไรนะคะทุกคนจ๋า ต้องเวททั้งตัวเลยนะคะถ้าเราไม่มีเทรนเนอร์นะคะนุชอยากให้ดูวิดีโออย่าไปดูวิดีโอคนที่สอนมั่วๆอย่าเพราะว่าทุกวันเนี่ยมันมีวิดีโอที่ออกมาสอนออกกำลังกายมั่วเยอะมากนุชเห็นแล้วนุชปวดหัวมากเลยทุกคนบางคนก็แบบสอนว่า ทำท่านี้ทำท่านี้นะคะเดี๋ยวต้นแขนจะกระชับ นุชเห็นแล้วนุชปวดหัวมากนะคะทุกคนจ๋า สมมติว่าทุกคนคนหนึ่งอ้วนทั้งตัวแล้วจะมาทำท่านี้แล้วมันจะมา กระชับแค่แขนแล้วตัวเขาก็ยังใหญ่พุงเขาก็ยังออกอยู่มันเป็นไปไม่ได้ นะคะมันต้องเล่นทั้งตัว เล่นทั้งตัว เป้าหมายของเราคืออะไรหาเป้าหมายตัวเองให้เจอแล้วก็พยายามหาเหตุหาผลอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆทุกวันนี้มัน มีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งบางทีนุชเห็นแล้วนุชก็อยากจะขำอยู่เหมือนกัน นะคะทุกคนจ๋าแต่นุชจะมันเป็นการทำมาหากินของแต่ละคนก็แล้วแต่ใครจะมีวิจารณญาณเชื่ออะไรแต่ว่านุชจะบอกว่าการจะลดน้ำหนักก็แล้วแต่นะคะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลา เรากินกันมาเป็น10-20 ปีกว่าเราจะอ้วนได้เราไม่ได้กินวันนี้แล้วเราจะอ้วนพรุ่งนี้นะคะคิดตามเหตุตามผลในความเป็นจริงเด้อ ถ้าเนี่ยแล้วเราแบบว่าอยากจะผอมเลยอยากจะหุ่นดีเลยภายใน3 เดือนอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่ากดดันตัวเองนะคะ ให้เวลาตัวเองทำอะไรทำให้สม่ำเสมอแล้วทำให้พอดีพอดีถ้าเราไป IF อดอาหารมันจะทำให้เราทำได้แค่ไหนต้องถามตัวเองก่อนฉันจะอดอาหารอดของที่ฉันชอบเนี่ยฉันอดได้นานแค่ไหนอย่างมาก 2-3 เดือนเราก็จะลดแล้วเราก็จะกลับไปอ้วนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นทำอะไรทำให้พอดี ค่อยๆค่อยๆกินคลีนค่อยๆลดค่อยๆลดน้ำตาลลงค่อยๆลดไขมันลงค่อยๆลดความหวานลงค่อยๆลดความมันของข้าวลงความมันของอาหารลงนะคะอย่าไปตัด ถ้าตัดเลยแล้วหักดิบไปเลยอย่างเงี้ยยังไงเดี๋ยวเราก็กลับมาอ้วนใหม่นะคะถ้าเราตั้งใจจะลดความอ้วนนุชแนะนำให้ ค่อยๆทำนะคะ แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลใน 3 เดือน 6 เดือน แต่ว่ามันจะทำให้เราเป็นปกตินิสัย แล้วเราจะทำมันได้ในระยะยาว แล้วเราจะใช้ชีวิตได้ปกติ มีความสุขในระยะยาว แล้วก็ทำได้สม่ำเสมอ แต่ถ้าเราหักดิบหักโหมไปเลย มันจะทำให้เราหยุดชะงัก แล้วเราก็ไม่มีความสุขกับมัน แล้วเราก็จะไม่อยากทำมันอีก แล้วนะคะ การที่จะออกกำลังกายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามเสพสื่อออกกำลังกายที่ดีๆนะคะ เสพความรู้ที่ดีๆนะคะ อย่าไปเสพสื่อที่แบบว่า โอ้โห ลดภายใน 3 วัน 7 วัน อย่างนี้เป็นไปไม่ได้ ไม่มีนะคะ ทุกคน ทุกอย่างมันมีเหตุมีผล อะไรที่มันง่ายเกินไป มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ ทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าถามนุชว่าเล่นท่าอะไรบ้าง ท่าปั้นก้น ท่าปั้นก้นมีเยอะมากเลยนะคะ ท่าที่นุชเล่นก็คือท่า hip thrust ที่ขาดไม่ได้เลยนะ นุชต้องเล่น ท่า hip thrust นะคะ Bulgarian split squat นะคะ Good morning นะคะ อะไรอะ RDLS นะคะ แล้วก็ kick back นะคะ นุชจะบอกว่าการที่จะเล่นก้นจะปั้นก้นให้ขึ้นน่ะ ไม่ต้องเล่นเยอะจนถึง 7-8 ท่านะคะ ประมาณ 4-5 ท่าก็เอาอยู่ แต่เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ เคล็ดลับมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องเล่นท่าให้ถูกสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ใส่แต่น้ำหนักไปอย่างเดียว แต่ท่ายังทำไม่ถูกเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ไปลงกล้ามเนื้อที่เราต้องการให้มันไปโดน <laughs> เสียงคนข้างนอกนะคะ ทีเนี้ยพยายามฝึกท่าให้ถูกต้อง ทำท่าให้ถูกสำคัญมาก แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะ challenge ตัวเอง เพราะว่ากล้ามเนื้อจะฟื้นฟูและมันจะขยายจะโตได้เนี่ย เราจะต้องทำให้กล้ามเนื้อมันช็อก หมายความว่ากล้ามเนื้อจะช็อกแล้วมันก็จะขยายจะโต เราต้องใส่น้ำหนักเยอะๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่น้ำหนักเยอะๆนะเราต้องทำท่าให้มันถูกก่อนสำคัญที่สุดทำท่าแต่ละท่าให้ถูกก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ แต่ละ season และพยายาม challenge ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าเราจะเล่นส่วนไหนก็แล้วแต่นะคะ และพยายามเสพสื่อดีๆ ดูไอดอลของเรา เราอยากได้คนหุ่นแบบไหน ให้ดูเขาไว้วันไหนที่เราขี้เกียจ นุชมีเคล็ดลับนุชก็ทำกับตัวเอง วันไหนที่นุชแบบรู้สึกเหนื่อยมาก นุชรู้สึกว่านุชเหนื่อยจังเลย นุชขี้เกียจ นุชไม่อยากไปยิมอย่างเงี้ย แต่นุชก็พยายามถีบตัวเองไปให้ได้เพราะอะไร นุชจะอัดวิดีโอของตัวเองไว้เพื่อที่นุชจะมาดูแล้วก็ตุ้นแล้วว่าเมื่อก่อนเราไม่ใช่แบบนี้นะ ตอนนี้ถ้าเนี่ยเราก็ต้อง keep on เราต้องทำต่อ ถ้าเราอยากไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดนะคะ เราก็ต้อง ทำต่อไปอย่าล้มเลิก แล้วก็คือว่าก่อนที่จะเข้าฟิตเนสถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปไว้ทุกวันเลย ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปก่อนที่จะเข้าฟิตเนส แล้วก็หลังจากนั้น 2-3 เดือน 4 เดือน ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆ เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะคะ แล้วนุชจะบอกว่าการที่เราไปเวทไปออกกำลังกาย อุ้ยฉันไปออกกำลังกาย ฉันไปเวทนะ ฉันจะกินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากลดหุ่นไม่ได้ นะคะ การออกกำลังกาย การเล่นเวทเนี่ย มันจะช่วยให้เราเผาผลาญไขมันและ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ แต่ว่าการกินก็สำคัญมาก ถ้าเราอยากลดน้ำหนักเราต้องควบคุมการกินด้วยนะคะสำคัญมาก การกินสำคัญ การออกกำลังกายทำท่าให้ถูก การเล่นสำคัญ การนอนพักผ่อนก็สำคัญมากนะคะ นอนอย่างน้อยให้ได้ไม่ต่ำกว่า 8 ชั่วโมงนะคะ นุชบอกคนที่สามารถมีโอกาสนอนเนาะ แต่สำหรับนุช นุชไม่มีโอกาสได้นอนเยอะขนาดนั้นนะคะ นุชนอนแค่วันละ6นุชจะบอกว่านุชน่ะได้นอนถ้าวันไหนนุชได้นอน 6 ชั่วโมงนี่ก็คือบุญวาสนาของนุชแล้วทุกคน เพราะว่า นุชต้องตื่นตั้งแต่ตี 4นะคะ เพราะว่านุชทำงานนะคะ ชีวิตนุชที่เมืองนอกนี่ค่อนข้างจะรีบเร่ง ถึงแม้ก็นั่นก็เถอะทุกคนจ๋านุชก็พยายามไปยิมของนุชให้ได้นะคะ อาทิตย์ละ 4-5 ครั้งนะคะ และนุชจะบอกนะคะว่าการ train อ่ะ การ train อ่ะเราต้องมีเวลาพักนะคะ ให้ตัวเองพักประมาณสักอาทิตย์ละ 2-3 วันนะคะ อย่า train ทุกวันนะคะ มวลกล้ามเนื้อนะคะ เขาจะฟื้นฟูแล้วเขาจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย ตอนที่เรานอน ตอนที่เราพักผ่อนนะคะ ถ้าเราทำทุกวันไม่หยุดเลยเนี่ย แทนที่เราจะมีกล้ามเนื้อที่กระชับนะคะ แต่เราจะกลายเป็นโทรม นะคะ ต้องเข้าใจด้วยเนาะ แต่ว่าถ้าใครมีคำถามอะไรก็เขียนคำถามมาถามนุชอีกเนาะ เดี๋ยวนุชก็จะมาตอบให้วิดีโอถัดไปหรือว่าตอนมีเวลานะคะ ก็ขอเป็นกำลังเด้อ <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังอยากจะหันมาดูแลตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ถ้าวันไหนคุณรักตัวเองเป็น วันไหนวันนั้นแหละ ที่คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมาก แล้วคุณไม่ต้องการให้คนรอบข้างมาชื่นชมมาใส่ใจมาดูแลมาอวยมาอะไรคุณมากมายหรอก เพราะว่าคุณมีความสุขกับตัวเองอยู่แล้ว คุณรักตัวเอง คุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรารักตัวเองเป็น เราจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคนรัก ไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอะไรก็ตามใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเรา อะไรที่ toxic นะคะ คนที่รักตัวเองเขาจะไม่เอาเขามาเลย ถ้าเรารักตัวเองนะคะ เรา จะ ไม่ให้คนรอบข้างเราเนี่ย เราจะเลือกคบเพื่อน เราจะเลือกคบแต่คนที่ positive มีแต่ความคิดบวก นุชเป็นคนที่รักตัวเองมากทุกคน คนที่รักตัวเองไม่ใช่คนที่เห็นแก่ตัว ถ้าเรารักตัวเองเป็นวันไหนแล้วเราจะเข้าใจนะคะ เมื่อก่อนนุชก็ไม่เข้าใจแล้วก็เข้าไม่ถึงคำว่ารักตัวเองเป็นแบบไหน นุชคิดว่าคนที่รักตัวเองคือคนเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่รักคนอื่น ไม่ใช่ คนที่รักตัวเองเป็นคือคนที่จะเห็นโลกได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าชีวิตเราเนี่ยสมควรจะไปต่อยังไง สมควรจะอยู่ยังไง คนที่รักตัวเองเป็นไม่ว่าจะอยู่คนเดียวเขาก็จะไม่เหงามากนะคะ เขาจะไม่เหงานาน เพราะเขามีเขานะคะ เขาจะมีความสุขกับตัวเองนะคะ เพราะว่า เราอิ่มอยู่กับตัวเองอะค่ะ เรารักตัวเองอยู่แล้ว แก้วน้ำของเราเนี่ยมัน 80% มันค่อนข้างที่จะเกือบเต็มในความรักในความอิ่มอยู่แล้ว ถ้าเรามีใครคนนึงเขามาให้เราสัก 10-20% หมายความว่าสมมติว่าเราเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองอย่างดีอะทุกคน แล้วทีเนี้ยเราเวลามีคนเข้ามาจีบเราเนี่ย แล้วเขาแบบจะเอามาให้เราแค่ 10% 20% เนี่ย คนที่รักตัวเองจะไม่เอานะคะ เขาต้องการคนที่ให้เขา 80% เท่ากัน หรือไม่อย่างน้อยก็ 70% เพราะคนที่รักตัวเองเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเขาคู่ควรกับอะไร เขามีคุณค่าคู่ควรกับคนแบบไหน คนแบบไหนที่จะสมควรคู่ควรที่จะเข้ามาอยู่ใกล้เขามาใช้ชีวิตร่วมกับเขามาเป็นแฟนมาเป็นสามีเขานะคะ แต่ถ้าเราไม่รักตัวเองอะเรารักตัวเองไม่เป็นอะ <coughs> ใครทำอะไรกับเรา เราก็จะคิดว่าเราสมควรคู่กับสิ่งนั้น ทั้งๆที่เราสมควรคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่าด้วยซ้ำ แต่เรายังรักตัวเองไม่เป็น เรารักเขามากกว่า เรารักแฟนมากกว่า ไม่ว่าแฟนจะตบจะตีจะถีบจะทำร้าย หรือไม่เคยดูแลน้ำใจ ไม่เคยเติมเต็มความรักให้เราเลย เราก็จะคิดว่าก็ยังดียังมีเขา ทั้งๆที่เขาให้เรามันแค่ 10-20% เอง แต่คือแก้วน้ำของเรามันขาด แก้วน้ำของเรามันก็มีแค่ 10-20% แต่วันไหนที่แก้วน้ำของเรามันมีสัก 80-90% เต็มไปด้วยความรักที่เรารักตัวเองอะ ทีเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าเวลามีคนยื่นแค่นี้มาให้ ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ แต่เรารู้ว่าเราคู่ควรกับอะไรแบบไหน เพราะเรามีของเรา เราสมควรที่จะคู่ควรกับสิ่งไหนนะคะ ทุกคน นุชถึงอยากให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเอง มารักตัวเอง แล้วเราจะเข้าใจ แล้วเราจะ ชีวิตนี้มันจะมีความสุข เรามันจะมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ทุกคนจ๋า นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอคลิปกันใหม่ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเอง รักตัวเอง รักตัวเองก็รักคนรอบข้างด้วย รักตัวเองไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวนะคะ วันหนึ่งถ้าใครรักตัวเองอาจจะคุยกับนุชได้เข้าใจ คนที่รักตัวเองดูแลตัวเอง จะคุยกับนุชได้เข้าใจนะคะ แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้รักตัวเอง ยังรักตัวเองไม่เป็น เขาก็จะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่นุชพูดเท่าไหร่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ